สวัสดีครับ มิตรสหายสายคมทุกท่าน วันนี้มาทดสอบมีดเปิดทาง เวลาเข้าป่าจะมีมีด เปิดทางไว้ เบิกทางไว้ทำทางเดินป่าสำหรับป่ารกๆหนึ่งเล่ม ตัวนี้เป็นมีดทรงปารัง ตัวนี้บอกเกลือนะครับ จะมาลองดูคมว่าจะรักษาคมได้ดีไหม มีดหนึ่งเล่มจะพาเข้าป่าต้องมั่นใจได้นะฮะ เราจะมาดูอานุภาพในการทำลายล้างของมัน กับไผ่แห้งแล้วกันนะ มาดูกันนะครับ การกินของมีด กับไผ่แห้งนะครับ นะครับ นี่นะครับ แห้งสนิท สวยนะครับแผลสวย นี่นะครับ <coughs> ถึงข้อเลยนะครับไล่ถึงข้อเลย ฮะ โอเค สวนข้อไปเลยเนาะ โอ้โห ฟังเสียงนะครับ เหนียวแข็ง โอ้โห แห้งตากฝนแห้งด้วยนะครับ นี่นะครับ โอเค มาทดสอบว่าคมยัง รักษาดีหรือว่า ใช้งานได้ดีไหมครับ นี่นะครับร้อนจีนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ความร้อนขึ้นแล้ว เช็ดเศษไม้ออกก่อนนะครับ ดูคมกันนะครับ สบายมาก ทดสอบกัน เศษไม้ยังติดอยู่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ปารังพานใหญ่นะครับปารังพานใหญ่ โอเคนะครับ เหนียวสุดกลืนเลยฮะแห้งสนิท ขอบคุณครับ